ไปกันอีกแล้วครับสำหรับบอร์ดยอดนิยมใน แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ ก็จะเป็น ASUS P แปด แซด หกแปด V L X จะเห็นแบบนี้ใน แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ บ่อยๆครั้งไป เป็นบอร์ดที่ค่อนข้างเสถียรใช้งานได้ดีนะครับ มาดูขากันก่อน สภาพสวยงามนะ นี่ดูสิครับ ซูมเข้าไป สวยเลย ใน แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ก็จะชอบพวกตระกูล P ผมนะ ส่วนตัวผมนะ พี แปด อะไรขึ้นไปอะไรเงี้ย นี่ช่อง Back I O Panel นะครับ อันนี้เป็นส่งด่วนนะ เดี๋ยวรอรับได้เลยครับ แพ็คเสร็จแป๊บหนึ่งก็ส่งถึงมือไม่นาน Serial Number ได้ใบนี้เลย ใบที่อยู่บน YouTube มีผลเทสอย่างดีครับ มาเริ่มการห่อกันฝาหลังก่อน ฝาหลังก็เข้ากันได้ดี เริ่มการเทส เอ้ย การแพ็คไม่ใช่การเทส เราจะใส่พลาสติกไปก่อนชั้นหนึ่ง พลาสติกนี้นะ ใส่ไปก่อนเลยหนึ่งชั้น หนึ่งอ่า แบบนี้ หนึ่งชั้นก่อนนะ แล้วก็ ตามด้วยบับเบิ้ลนะ มันลื่น จับ จับดีๆ บับเบิ้ลด้านนี้ นี่ บับเบิ้ลก่อน เอาบับเบิ้ล ก็ต้องเอาบับเบิ้ลอีกนะ เป็นแนวยาวแล้วกัน แนวนี้ ปื๊ด ปึ๊บ เดี๋ยวต้องตัดก่อน ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ตัด ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็ ซีตรงนี้ทีหนึ่ง ชึบ ชึบชึบ อ่ะฮะ ดูสินี่ห่อฝาหลังก่อน ฝาหลัง ต่อฝาหลัง อืม อืม โผล่เข้าไปโผล่เข้าไป โผล่เข้าไป อ่ะ จากนั้นเราจะยัดพื้นของกล่องก่อนที่จะใส่อันนี้ลงไปนะ ไว้นี่ก่อน เอายัดพื้นของกล่อง เอากล่องแรมไปด้วยเลยแล้วกันนะ กล่องแรม เอ๊ะ กล่องแรมสำคัญไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องใช้เคมนะ ไม่ต้องมีก็เคมได้มั้ง เนาะ เออ ไม่ต้องมีก็เคมได้แหละ เอาไว้กันกระแทกไป เอานี่ป้องกันให้มันนุ่มๆดีกว่า อืม อันนี้นุ่มแน่นอน นุ่มจัดๆเลย นี่ก็คือ แต่มันใหญ่ไปว่ะ ทำไงดี วางตะแคงแล้วกัน ประมาณนี้ แผ่นรองเมาส์ อ่ะ มันก็จะหนามาก เพราะว่ามันเป็นแผ่นรองที่หนามาก โอ้ยหนาจริง อันนี้หนาเลย ยัดข้างๆ ป้องกันทุกกระเบียดนิ้ว แล้วก็ ตัด หยิบอะไรได้ตัด อ่ะ ฝาหลังนะครับ ใส่เข้าไป อืม แน่นๆเลย ออกเลย ข้างใต้นี่แน่นๆ อึดๆ ถึกๆเลยอ่ะ อืม อืม อ่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะ แข็งแรงมากแล้วนะ อืม ปิดได้ป่ะเนี่ย ปิดเกือบไม่ได้อะ แต่มันด้านล่างอ่ะ มันเป็นแรง แรง เขาเรียกอะไรวะ แรงบีบอัดได้ เพราะว่ามันเป็นผ้า มีความนุ่ม สามารถ ยืดหยุ่นได้ดี ส่วนนี้ก็จะกันอย่างดีนะครับ เอ้ย พอดี ไม่แน่นจนเกินไป พอดี กดได้ด้วย ข้างล่างมันก็จะยวบตาม ดีดีดี อันนี้ ค่อนข้างแน่นปักนะกล่อง น้ำหนักค่อนข้างเยอะ รองรับได้เลยนะครับ คุณลูกค้าที่เคารพ สนใจชิ้นไหนดูได้บน YouTube เลยนะ หรือเว็บ กิ้งคอลเลคชั่น ดอท คอม นะครับ ดูได้เลย แล้วก็ ใคร เอ่อ มีคอมแล้วไม่ได้ใช้ เทสแล้วไม่ติดบ้าง หรือว่าอยากขายแต่ไม่รู้ขายยังไง ส่งมาครับ เดี๋ยวผมเทสให้ แล้ว ก็ให้ทาง ผู้ติดตามช่องหรือว่า เขาเรียกอะไร ผู้ส่งของ ผู้ส่งพัสดุนั้นๆ ตั้งราคามาเลยครับ อยากขายเท่าไหร่ ตั้งมาได้เลย ผมก็ทำลง YouTube แต่ผมคัด คัดเกรดนะ ต้องสวยก่อนเลย ต้องใช้ดี สวยใช้ดี คุณภาพดี แต่ไม่ ไม่นับรวมสินค้าที่เทสไม่เป็นจริงๆ เช่น อะ เทสเมนบอร์ด มันเคยติดแต่มันไม่ติดเงี้ย อะ ส่งมาให้ผมลองได้ว่ามันติดไหม การ์ดจอมันเคยติดแต่ไม่ติดเงี้ย ส่งมาได้ครับ แต่ขอให้แบบว่า ภายนอกเนี่ยสวย ดูดีก่อน ไม่งั้นฝุ่นมันจะเยอะ ภายในถ้า ถ้าไม่ติดก็ตัวใครตัวมัน ถ้าติดก็ว่าราคามาเลยครับ ผมก็ลงราคาเลย บนเว็บ กิ้งคอลเลคชัน
กลับไปรักยังทันไหม
ดอทคอม นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา